ผมก็เคยพูดอยู่เสมอๆนะครับว่าโอเคประเทศไทยเราจน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรู้สึกตัวเองด้วยว่าคนที่ฐานะไม่ดีคนที่รู้สึกว่าฐานะยากจนควรจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไร
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ฐานะเราก่อนว่าเราทั้งเราจนทั้งเรามีปัญหา
อืม
ทั้งเรายังแก้ปัญหาไม่ตกด้วยคุณหนึ่งมันก็เลยเป็นปัญหาเรื้อรังน่าจะเป็นปัญหายาวๆอีกสัก
อืม
ผมว่านะฮะถ้าผมเดาพูดกันตรงๆแบบไม่ถนอมน้ำใจนะ
เอาตรงๆเลย
ท่านนายกตู่น่าจะอยู่ครบเทอม
อืมอีก2 ปีกว่า
ใช่ครับน่าจะอยู่ครบเทอมถ้าผมคิดว่านะดูจากสถานการณ์ดูจากการเรียกร้องของ เยาวชนนะฮะแล้วก็ดูจาก การที่ มีการพิพากษาออกมาถึงเรื่องการอยู่บ้าน
ๆอืม
รวมถึงวิธีการใช้มาตรการณขณะนี้
อืม
กับสถานภาพแวดล้อมสถานะแวดล้อมที่เกิดเรื่องอะไรต่างๆ movement ที่มัน onward ไปเนี่ยตอนนี้มันลักษณะของการที่อยู่ได้เราต้องพูดชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นอย่าเสียกำลังใจพูดกันตรงๆว่าเมื่ออยู่ได้คุณเตรียมตัวอย่างไรอีก2
อืม
ปีเศษๆนี้
เดี๋ยวนะม็อบไม่มี ความสามารถในการที่จะกดดันจนพลเอกประยุทธ์พ้นจากตำแหน่งไปได้แหละพูดแบบนี้
เรา probation กันค่อนข้างจะหลายรอบแล้วนะ
อืม
ถ้าลักษณะเหมือนกันทำงานร่วมกันก็ผ่านโปรไหมผ่านโปรไหม
อืม
ลักษณะของการ probation กันก็ผ่านมารอบล่าสุดก็ถือว่าเป็นการทดลองงานที่หนักหนาสาหัสอยู่
อืม
แต่ว่าการทดลองงานครั้งนี้เนี่ยก็อย่างที่ทุกคนเห็นสภาพ ก็สะบักสะบอม
ยังไงคุณณวัฒน์กำลังจะฟันธงไปเลยว่าถ้าเป็นการชุมนุมเนี่ยก็คือต้อง
ชุมนุมได้มีการชุมนุมอยู่แต่จะถามว่า
อืม
ถ้าถามผมนะ
อืม
การที่จะเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีคิดว่ายากมากการที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญก่อนเสร็จสิ้นคุณอย่างคุณหนึ่งคาดหวังว่ารัฐธรรมนูญจะแก้สักเมื่อไหร่
อืม จริงๆนายกรับปากว่าสิ้นปีต้องเสร็จ3 วาระนะแต่ว่าจนถึงณขณะนี้ก็ยังไม่ออกมาจากกรรมาธิการวาระ2ผมคิดว่าน่าจะแก้เสร็จเอาส่วนตัวผมนะ
ครับ
น่าอาจจะยาวไปอยู่ถึงอยู่ครบวาระเลย
ถูกต้องความรู้สึกผมอยู่ครบเพราะว่าการแก้ไม่ว่าครบ3
อ๋อคุณก็มองเหมือนกัน
วาระใดๆก็แล้วแต่เมื่อนำเข้าไปก็ต้องมีข้อโต้แย้งออกมา
อืม อืม
ถูกไหมฮะเพราะว่าอย่าลืมนะ
ครับ
ทางสวเองก็อาจจะต้อง อันนี้ไม่เหมาะอันนี้ต้องแก้ก็ถอยกันออกมาใหม่ก็ต้องมาผ่านกันกลับเข้าไปใหม่พูดได้ง่ายถอยเข้าแล้วก็ถอยออก
ครับ ยังไงครับสรุปไม่ได้แก้
ถอยเข้าก็แล้วก็ถอยออกเราต้องยอมรับว่าอันนี้มันเป็นกระบวนการเราไม่ได้โจมตีรัฐบาลนะ
อืม
อันนี้บังเอิญว่ารัฐธรรมนูญนี้มันมีโครงการแบบนี้มันมีวิธีการแบบนี้
ครับ
ซึ่งมันเป็นกฎที่ทุกคนปฏิบัติได้อ่ะมันถูกต้องมันเข้าไปถ้ามีการโต้แย้งก็ต้องกลับมาวิเคราะห์กันใหม่
อืม อืม
ก็ต้องกลับถอยเข้าซึ่งน่าจะประมาณสักครบวาระครับครบวาระผม
ครบวาระก็จะแก้เสร็จหรือไม่เสร็จ
ไม่ฮะผม
ไม่เสร็จอยู่ดี
ว่าไม่น่าจะเสร็จอาจจะเสร็จอาจจะ อาจจะได้บางข้อแต่ข้อที่หลายคนต้องการถามว่าผมต้องการอะไร
อืม
ผมต้องการเพียงแค่สวต้องมาจากการเลือกตั้ง
อืม
ก่อนอย่างแรก
อืม
นะฮะอย่างแรกเลยแล้ว
แล้วคิดว่าจะได้ไหม
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยโอเคนายกรัฐมนตรีเนี่ยควรจะสังกัดพรรค
<laughs> อืม
นะฮะไม่ควรจะเป็นคนที่ลอยมาจากไหนก็ได้
ครับ
สังกัดพรรคตั้งแต่ก่อนแล้วคุณจะต้องเป็นหัวหน้าพรรคหรือจะเป็นปาร์ตี้ลิสต์หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่สามารถเลือกคุณได้อย่างสมมติคุณหนึ่งเกิดไม่ใช่เป็นหัวหน้าพรรคแต่อยู่ในปาร์ตี้ลิสต์ลำดับเท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่มีคุณสมบัติดี
อืม อืม ครับ
ในพรรคก็เอาคุณขึ้นมาเป็นตัวชูหลังจากที่คุณได้เสียงข้างมาก
อืม อืม
อย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นฐานของคำว่าประชาธิปไตย
อืม
คืออำนาจมาจากประชาชน เมื่อประชาชนเลือกแล้วคุณได้เสียงข้างสูงแล้วเนี่ยคนในเสียงข้างสูงเนี่ยจะต้องเป็นผู้นำสูงสุด
อืม
และสามารถตัดสินใจได้ว่าจะเอาใครเป็นคณะรัฐบาล
ครับ
ในดูกระทรวงการศึกษาพาณิชย์สาธารณสุขอะไรใดๆก็แล้วแต่
อืม
ทีนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเราไม่มีโครงสร้างแบบเนี้ย มันก็กลับไปใช้คำเดิมสำหรับผมนะมันไม่ใช่ประชาธิปไตยโดยแท้จริงเพราะฉะนั้นคำถามว่าจะทันไหม
ครับ
ไม่ทัน
อืม
ในใจผมคิดว่าไม่ทัน
แต่ก็ได้แต่หวังไว้ตามที่อยากได้ที่เล่าให้ฟัง
ก็หวังได้ครับอาจจะหวังลมๆแรงๆ เอาเราพูดตรงไปตรงมาเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เออ เออมันเสียกำลังใจนะหลายคนที่ลุ้นอยู่
ไม่ต้องเสียกำลังใจคนเราถ้ารู้จุดบกพร่อง
อืม
และรู้ว่าอะไรผิดและรู้ว่าปัญหาคืออะไรแล้วเนี่ยทำใจซะแต่วันนี้คุณจะได้รู้สึกได้ว่าคุณเตรียมตัวอย่างไรเพราะฉะนั้นผมจะบอกว่าณขณะนี้ผมอยากบอกทุกคนนะฮะ
อืม
ว่าทุกวันนี้มีเวลา2 ปีกว่า
ครับ
คุณเตรียมตัวอย่างไรให้ เข้าสู่รัฐบาลสมัยหน้าได้อย่างประชาธิปไตยมากที่สุดเท่าที่ทำได้ นี่คือสิ่งที่คุณต้องทำ
ก็จะบอกว่ารอเก็บแรงเก็บพลังเอาไว้ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
เก็บแรงเก็บพลังคือส่วนหนึ่งแต่คุณต้องเก็บประวัติศาสตร์เอาไว้ใช้กับอนาคต อะไรที่ทำให้เกิดปัญหา พูดตรงๆพูดไปเลยก็ได้ พรรค ร่วมรัฐบาลในครั้งนี้ยกตัวอย่างอย่างเช่นภูมิใจไทยก็ดีประชาธิปัตย์ก็ดี
อืม อืม อืม
สัญญากับประชาชนว่าจะไม่เข้าร่วมกับพรรคพลังประชารัฐในช่วงหาเสียง
ครับ
การสัญญาก็ต้องทำตามสัญญา คนไม่ทำตามสัญญา ชาวบ้านเรียกว่าอะไรผมไม่รู้
อืม
แต่สำหรับผมเมื่อผมซื้อก๋วยเตี๋ยวไก่ก็ต้องได้ไก่
อืม
จะมาบอกว่า
กำลังจะบอกว่าครั้งหน้าอย่าไปเลือกเอาตรงๆ
ถูกต้องจะไม่ต้องเลือกไม่ต้องเลือกขออภัยนี้พูดตรงไปตรงมา
อืม ครับ
ไม่ต้องเลือกคนที่รับปากแล้วไม่ทำอย่ามาบอกเหตุผลร้อยแปดพันประการใครๆก็พูดเหตุผลได้
อืม ครับ
โอ้โหเสียสละเพื่อชาติกับคำเพื่อชาติถมน้ำลายลดหน้าตัวเองเพื่อชาติกลืนน้ำลายตัวเองเพื่อชาติ
อืม
ใครก็พูดได้หมด
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ